เราสามารถพาลูกไปรับวัคซีนก่อนอายุที่จะครบได้ไหม ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่อยากแนะนำนะคะสำหรับการพาลูกไปรับวัคซีนก่อนอายุครรภ์ครบขออภัยก่อนอายุเด็กจะครบ เช่นนะคะ เด็กอายุครบ สอง เดือนในวันที่ สิบ มกรานี้ แต่วันนี้วันที่ ห้า ที่ หก บังเอิญเราว่างพอดีนะคะ อยากพาลูกไปรับวัคซีนจะดีไหม ไม่แนะนำค่ะ แนะนำการฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือให้อายุของลูกเนี่ยครบเดือนพอดี เช่น สอง เดือน สี่ เดือน หรือว่า หก เดือนนะคะ อายุครบเป๊ะๆ หรืออายุอาจจะมากกว่านะคะ วัน อ่า ครบฉีดนะ อายุที่เขาฉีด เช่น สอง เดือน สิบ วัน สอง เดือน ห้า วัน สอง เดือน สิบห้า วัน อะไรก็แล้วแต่นะคะ แนะนำว่าการพาลูกไปรับวัคซีนเนี่ย ให้ครบตามอายุ หรือจะเลยไปนิดหน่อยเนี่ย ยังดีกว่าการที่จะให้เรา เราเนี่ยค่ะ พาลูกไปรับวัคซีนก่อน เพราะถ้าเรารับวัคซีนก่อนนะคะ ลูกอาจจะได้รับประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยค่ะ อาจจะยังได้ไม่ดีได้ไม่เต็มที่นะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่อยากแนะนำคุณแม่ๆ ถ้าสมมติว่าวันที่ สิบ คุณหมอนัดเราไม่ว่างนะคะ เราก็ไปเลื่อนออกนะคะ ไม่แนะนำเลื่อนเข้านะคะ สำหรับการพาลูกรับวัคซีนแนะนำให้เลื่อนออกดีกว่า เลื่อนออกแล้วบางคนก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วนานแค่ไหนนะคะ หลังจากที่คุณแม่เสร็จธุระ เสร็จ ที่ไม่ได้พาลูกไปแล้วนะ เสร็จความจำเป็นหรือเสร็จจากการลูกเจ็บป่วยไม่สบายต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย แนะนำคือพาลูกไปเลยนะคะ อาจคุณหมอคุณพยาบาลหรือคุณ ที่อนามัยหรือโรงพยาบาลก็แล้วแต่นะคะ อาจจะฉีดให้วันที่พาไปหรือนะคะ เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยอาจจะเลื่อนนัดเปิดวัคซีนเนี่ยพร้อมกันอีก ห้า วัน สิบ วันก็แล้วแต่นะคะ แนะนำว่า ให้พาไปเลย หลังจากที่เราทำธุระเสร็จแล้ว หรือหลังจากที่ลูกของเราเจ็บป่วยไม่สบายแล้ว อาจจะโทรไปถามก่อนก็ได้ว่าลูกอายุเท่านี้นะคะ วันที่นัดฉีดไม่ได้ไป อ่า เราจะต้องไปวันไหนดี ซึ่งเจ้าหน้าที่เราก็จะมีวันนัดวันที่เปิดวัคซีนเนี่ยค่ะ อ่า ให้คุณแม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นคืออย่าไปฉีดก่อน แนะนำว่าไปฉีดให้ครบอายุพอดี หรือว่าเลื่อนออกไปก่อนจะดีกว่า จะทำให้ลูกเนี่ยค่ะ ได้รับวัคซีนประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยค่ะ ดีที่สุดนั่นเองค่ะ